ธุระที่ สภ.เสม็ด พอดีเดินทางมาเจอตำรวจพอดีครับ ก็เลยจะเข้าไปถามเขาหน่อยว่าด่านอะไร <coughs> มาตั้งอะไรในตรงจุดนี้ นะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะครับ ที่จะไป สภ.เสม็ดครับผม รอก่อนนะครับป๋า ตอนนี้มาเจอพัทยาตรงหน้าเอ็กไซต์ครับ <coughs> ครับผม พอดีเดินทางมาเจอ พอดีมีตำรวจสามนายมาตั้งจุด จุดอะไรครับท่าน ขอถามหน่อยครับ จุดอะไรครับ เลขหมวก 6167 ครับ เลขอะไรครับ ด่านจุดอะไรครับ หมวด 6 เลขหมวก 647 ครับ 643 ครับ นี่มันด่านอะไรครับ ผมก็ไม่เข้าใจ ครับผม เนี่ยด่านอะไรเนี่ย สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนอย่างมาก ประชาชนหาเช้ากินค่ำไม่มีจะกินอยู่แล้ว ขับรถออกมาก็มาเจอด่าน เจอดักกันอย่างเงี้ย เนี่ยทางสามแยกนะครับ เนี่ยสามแยกนะครับ นู่นครับ ถามว่าทำถูกไหม ถนนเขาสร้างมาด้วยเงินภาษีอากรของประชาชนทุกคน แต่พอสร้างเสร็จให้ตำรวจมาตั้งด่าน ทำถูกต้องที่ไหนล่ะ นะครับ มียศร้อยตำรวจตรีสองนาย สิบตำรวจโทคนหนึ่ง การตั้งด่าน ผมอยากจะถามท่านประยุทธ์หน่อยครับว่า ท่านมาคืนความสุขให้ประชาชน หรือว่าท่านเนี่ยมาสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน ด่านมีทุกซอกทุกซอย ประชาชนก็อยู่กันแบบลำบาก ขี่รถออกมาก็มาเจอด่าน เดี๋ยว สภ.เสม็ดรอเดี๋ยวนะครับป๋า รอก่อน เดี๋ยวผมดูด่านตรงนี้ก่อน เดี๋ยว ดูวอด้วยนะครับ ทีมกฎหมายดูด้วยนะครับ ผิดเราว่าไปตามผิดเลย เนี่ยดูถนนเขาสร้างมามาตรา 38 39 เขาก็บอกว่าห้ามไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดเอาสิ่งของมาวางกีดช่องการจราจร แต่ทำไมตำรวจอะทำผิดกฎหมายซะเอง เอาสิ่งของมาวางกีดช่องการจราจรได้ไง ถนนเขาสร้างมาด้วยเงินภาษีอากรของประชาชน นู่น นู่นมีอาสาด้วยนี่ มีอาสาด้วยเปล่า ไม่รู้จะเข้าข่ายมาตรา 209 หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดินไปดูครับ เดี๋ยว 157 ฟ้อง ทีมกฎหมายเตรียมร่างหนังสือเลยนะครับ เนี่ย สามแยกเนี่ย สามแยกมาตั้งได้ยังไงเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ยครับ ตรงหน้าร้านเอ็กไซต์ครับ ใครเป็นหัวหน้าด่านครับ เนี่ย จุดอะไรก็ไม่บอก ถามอะไรก็ไม่ตอบ เนี่ย จุดอะไรเนี่ย ถามอะไรก็ไม่ตอบ ป้ายก็ไม่มีบอก ขี่รถมาทางแยกโดนเลยเนี่ย รถมาจอดอย่างเงี้ยผิดกฎหมายนะครับเนี่ย ตำรวจทำผิดกฎหมายซะเองเนี่ย ประชาชน แล้วมาหาจับประชาชนทำถูกต้องไหมเนี่ย ฮะ ใครเป็นหัวหน้าด่านครับ
นู่นนะพี่ เดินไปนู่นนะครับพี่
เนี่ยครับ ไม่ไหวแล้ว ประชาชนอยู่กันอย่างหวาดระแวง ถนนเขาสร้างมาด้วยเงินภาษีอากร แต่มามีตำรวจเอาสิ่งของมาวางกีดช่องการจราจร มาตรา 38 39 เขาห้ามไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใด เนี่ย แล้วรถวิ่งไปไม่สะดวก ประชาชนก็เดือดร้อน เนี่ย เนี่ย เอาสิ่งของมาวางกีดช่องการจราจร ทำได้ยังไงกันแบบเนี้ย ท่านเป็นหัวหน้าผู้ควบคุมด่านหรือเปล่าครับ ผู้กอง ผู้กองวุฒิชัย มีละผล ผมอยากจะถามท่านหน่อยครับว่ามาตรา 38 39 เนี่ย เขาห้ามมิให้ผู้หนึ่งผู้ใดเอาสิ่งของมาวางกีดช่องการจราจร แต่ทำไมท่านเอามาวาง รู้ไหมว่านี่ทางแยกทางร่วมเนี่ย มาตั้งได้ไงเนี่ย เนี่ย ประชาชนเขาอยู่กันแบบหวาดระแวง อยู่กันอย่าง แล้วพวกท่านก็ออกลูกว่าทำตามกฎหมาย ทำตามกฎหมาย ทำตามระเบียบ ระเบียบยังไงอย่างเงี้ย เนี่ย ทางร่วมทางแยกเนี่ยมาตั้งได้ไงเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะครับ สภ.เสม็ด เดี๋ยววันนี้จะไปร้องเรียน ไปร้องทุกข์กล่าวโทษตำรวจอยู่แล้ว รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง นั่นมันตำรวจหรืออาสาน่ะ ฮะ นั่นน่ะ คนนั้น คนนั้นน่ะ ไม่มีหมวก ไม่มีอ่ะ ทีมกฎหมายแคปหน้าจอนะครับ วุฒิชัย มีรกุล เนี่ยมาตั้งกันทุกวัน ตั้งเพื่ออะไรอะ ประชาชนก็เดือดร้อนนะผู้กอง มาตรา 38 39 เขาเขียนว่าไง ห้ามมิให้ผู้หนึ่งผู้ใดเอาสิ่งของมาวางกีดช่องการจราจร ถ้าทำตามกฎหมายจริงอ่ะ ทำไมพวกท่านเอามาวางล่ะครับ ฮะ ประชาชนมันไม่ไหวจะทนแล้ว ออกมาก็มาเจอด่าน เนี่ยทางสามแพร่งอย่างเงี้ย ออกมาโดนเลย ออกมาโดนเลย ถามว่าทำถูกต้องไหม เที่ยวนี้ต้องมีการแจ้งความจับกันแล้วครับ มาตรา 157 ไม่ต้องพูดมากแล้ว พูดไปก็ไม่มีประโยชน์ มีอย่างเดียวคือแจ้งความจับกันครับ เนี่ย หมวกไม่มีนะ อาสาเนี่ยแต่งชุดตำรวจอะ ใครเห็นก็มองว่าเป็นตำรวจ พวกท่านทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ กฎหมายเขามี แต่พวกท่านไม่ไปจับ เนี่ยถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือประพฤติมิชอบแล้ว ท่านจับแต่ประชาชน ใช่ไหมว่าผมพูดถูกไหม สภ.พัทยาครับ หน้าเอ็กไซต์ หน้าเอ็กไซต์ ทีมกฎหมายดูด้วยนะครับ เนี่ย ประชาชนเขาขี่รถออกมาเจอเลย เนี่ย อย่างเงี้ย สร้างความเดือดร้อน แล้วก็บอกว่าทำตามกฎหมาย ทำตามกฎหมาย ทำยังไงกฎหมายอย่างเงี้ย ถือว่าละเว้นนะครับเนี่ย อาสาเนี่ย แต่งชุดคล้ายตำรวจ มันไม่ใช่นะ คือเนี่ย อย่างมาตรา 38 39 เนี่ย เขาห้ามไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดเอาสิ่งของมาวางกีดช่องการจราจร แต่พวกท่านก็มาวาง พวกท่านจับผิดแต่คนอื่น แต่พวกท่านไม่เคยดูของพวกท่านเลย ใช่ไหม แต่ผมก็อยู่ไม่นาน เดี๋ยวผมจะไป สภ.เสม็ดวันนี้ ร้องทุกข์กล่าวโทษ มีกี่นายเดี๋ยว หนึ่งอาสา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผู้กองเอาหัวหน้าชุด ร่วมกับพวก มาตรา 38 39 เขาก็มาห้ามว่าไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดเอาสิ่งของมาวางกีดช่องการจราจรนะ พวกท่านเห็นแต่ความผิดของคนอื่น แต่พวกท่านไม่มองดูความผิดของพวกท่านเลย 2 วันตั้ง 3 วันตั้ง มันอยู่กันได้ยังไงอะ ประชาชนนะ ดูมาเรียกหมดทุกคัน อ่ะ ดู เขาใส่หมวกก็เรียก
พี่ ลูกพี่ครับ ทำได้อีกนานไหมน่ะ ทำได้อีกนานไหม
เนี่ยดู เดี๋ยวก็เจอกัน เดี๋ยวกลับมาจาก สภ.เสม็ดก่อนนะครับ ผู้กองไปก่อนนะ ไม่ ถ้าปรับปรุงตัวผมก็จะไม่ร้องเรียน แต่ถ้าทำกันแบบนี้อยู่เรื่อยๆ มันก็ไม่ไหวอะ ประชาชนก็ต้องมีการแจ้งความจับกัน ร้องทุกข์กล่าวโทษกัน มาตรา 157 เนี่ย ท่านเห็นคนทำผิด แต่งตัวชุดคล้ายตำรวจ แต่พวกท่านก็ไม่ทำ เฉยนิ่งปิ๊ด โอเค เดี๋ยวผมกลับมาจาก สภ.เสม็ด เดี๋ยวผมไป สภ.เสม็ดวันนี้ เดี๋ยวกลับมาได้เจอกัน สภ.พัทยา ทีมกฎหมาย แคปหน้าจอนะครับ เนี่ยเห็นไหม การตั้งด่านนี่มันทำให้เศรษฐกิจดีตรงไหนอ่ะ ฝรั่งมาเรียก ประชาชนเขาจะอยู่กันยังไง เจอกันแบบนี้ ตั้งแต่กี่โมงเลิกกี่โมงครับ ไม่ตอบอีก ประชาชนถาม ให้ความรู้ประชาชนมั่งก็ได้ผู้กอง เนี่ยถามว่าสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนไหม ขี่รถมา บางทีเขามาเจอด่าน เขาไม่มีใบขับขี่เขาก็เลี้ยวหลบ อ๋อ รู้ว่าคนทำผิดก็คือผิด แล้วรถเกิดอุบัติเหตุ พวกท่านมองความผิดแต่ประชาชน แต่พวกท่านทำผิด พวกท่านไม่นี่ ทีม ใช่ไหม ฝรั่งใส่หมวกมาก็เรียก อย่างเงี้ยมันทำลายเศรษฐกิจเลยนะครับ ผมจะพูดให้ฟัง ไม่ใช่ว่าทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นนะ เพราะการตั้งด่านของพวกท่านเนี่ย สร้างความเดือดร้อนรำคาญมาตรา 138 ใช่ไหมว่าผมพูดถูกไหม เนี่ย เอากรวยไปวางไว้ถนน เดี๋ยวไปถ่ายนี่ก่อน เดี๋ยวผมไปนี่ก่อน เดี๋ยวไป สภ.เสม็ดก่อน
กระตุ้นการท่องเที่ยว ดึงนักท่องเที่ยวทั่วโลกให้มาเที่ยวเมืองพัทยา หยุดขุดถนน คืนทางเท้าที่ดีให้ประชาชน
นี่นะครับ ร้อยตำรวจเอกวุฒิชัย มีรกุล ผู้ควบคุมด่านวันนี้ครับ หัวหน้าจุดตรวจ หากพบเจ้าหน้าที่ทุจริตโดยมิชอบแจ้งผู้บังคับการ โทร 081 652 6266 081 652 6126 พลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์ กิจจาหาร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี หรือแจ้งร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่ สายด่วน 1599 มีกล้องสองตัว เนี่ย สร้างความเดือดร้อน เนี่ย ถือว่าเรียกตรวจเป็นบางคันครับ ถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือประพฤติมิชอบ มาตรา 157 นะครับ เนี่ย มีชายคนแต่งตัวคล้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ ใส่ชุดคล้ายตำรวจ แต่ก็ยังปล่อยปละละเลย น่าจะโดน 157 ครับ ทั้งชุด จะอยู่กันได้ยังไงแบบนี้ประชาชน เอาสิ่งของมาวางกีดช่องการจราจร ประชาชนก็เดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า ผู้กอง เดี๋ยวกลับมาจาก สภ.เสม็ดเจอกัน เนี่ย แค่มาดักจับตรงมุมนี้ก็ผิดกฎหมายแล้ว ผิดระเบียบแล้ว ยังพากันทำอีก เดี๋ยวเข้าไปถามก่อน ผู้กองครับ ที่ออกมาตั้งด่านเนี่ยได้ลง ปจว ป่ะครับ
ปฏิบัติหน้าที่เหมือนกันครับ
เดี๋ยวยังไงจะเข้าไปดูนะครับ เนี่ยมาตั้งเนี่ยครับ สามแยกเฉลิมพระเกียรติ 18/1 หน้าเอ็กไซต์ พัทยาครับ ตั้งกันแทบทุกวัน ประชาชนจะอยู่กันยังไง ออกมาก็โดน ออกมาก็โดน ถนนเขาสร้างด้วยเงินภาษีอากรของประชาชน แต่พอสร้างเสร็จ ก็เอาสิ่งของมาวางกีดช่องการจราจร จะสร้างกันทำไมแบบนี้ ดูนะครับ จะอยู่กันยังไงประชาชนแบบนี้ แล้วก็ฝรั่งมาเรียกอย่างเดียว ใส่ไม่ใส่เรียก แล้วอย่างนี้เหรอทำให้เศรษฐกิจมันดี ครับผม
โอเค
ครับผม เอาดิ มาไล่ police.
Yes, <laughs> too much police.
โอ้โห Police.
I think it's only dangerous for foreigner.
อ๋อ ผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น No speak English.
Ach so, <laughs> no problem.
โอเค โอเค เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ เดี๋ยวผมจะไปตามดู ปจว. การตั้งด่านได้ลงอนุญาตหรือเปล่า ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปธุระครับผม สวัสดีครับ สวัสดี